คุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กระทุ่มแบนมาศึกษาตลาดหน่อยครับ จะบอกว่าเป็นผู้ประกอบการเนี่ยยากมาทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละครับผมเป็นคุณผู้ชมหลายท่านเป็นก็ทราบดีนะว่าการที่จะขายเนี่ยงานขายว่ายากแล้วแต่การ รักษาฐานลูกค้าให้เขายังคงซื้อขายกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งหรือใช้คำว่ามีความมั่นคงเสถียรภาพเนี่ยค่อนข้างยากกว่านะครับยุคนี้เป็นยุคที่ใครๆอาจจะมองว่าการศึกษาข้อมูลลูกค้าเป็นเรื่องสำคัญใช่ครับคุณต้องรู้จักตั้งแต่รู้ว่าลูกค้าเป็นใครชอบอะไรมีความต้องการอะไรวันนี้นะครับการจะถามหาเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อจะทำสิ่งนี้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเพราะว่ามีเทคโนโลยีผมยืนอยู่หน้าร้านเอเชียบุฟเฟ่พรีเมียมบุฟเฟ่นะครับถือเป็นร้านบุฟเฟ่ที่ใช้คำว่าฮอตฮิตที่สุดในย่านกระทุ่มแบนมาดูว่าที่นี่เขามีเทคโนโลยีอะไรรักษาฐานลูกค้าไว้ได้โอ้คุณผู้ชมนี่วันนี้นะครับผมมองไปที่จอดรถเต็มเอียดทั้งแผงเลยนะครับโต๊ะทุกโต๊ะแน่นหมดดูซิเขาทำยังไงนี่ขนาดวันจันทร์นะเนี่ยทำไมคนแน่นขนาดนี้เอ้าลุย นี่เลย Cocktail Pro เป็นแพลตฟอร์มสร้างสีสันของการซื้อซ้ำนะครับ พัฒนาขึ้นมาโดยบริษัทชื่อว่า Optimo เป็นบริษัทคนไทยแท้ๆนี่แหละครับ ที่สามารถจะออกบริการนี้สู่สากลได้ ณ เวลานี้นะครับเขาให้บริการกันอยู่ใน 4 ประเทศเลย ประเทศไทย ไต้หวัน มาเลเซีย แล้วก็อินโดนีเซีย นี่ต้องยอมรับนะครับว่าผู้ประกอบการเนี่ยต้องการจะศึกษาข้อมูลลูกค้ากันทั้งนั้น ฉะนั้นนี่เป็นเครื่องมือทางการตลาดที่สามารถที่จะเข้ามาดูวิเคราะห์ต่อยอดไปสู่อนาคตได้ เรียกลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำจนแน่นร้านแบบนี้ นี่ผมย้ำอีกที นี่ขนาดวันจันทร์นะครับ <laughs> คุณผู้ชมครับ ด้วยพลังของโปรโมชั่น ที่คุณจะสามารถใส่ไว้ได้ ด้วยพลังของคูปอง และด้วยพลังของกระเป๋าเงินสดนะครับ ก็สามารถที่จะให้การต่อยอดนี้นำไปสู่ระบบการสมัครสมาชิก อยากจะบอกว่านี่แหละ คือการสมัครสมาชิก การสะสมแต้มที่เดิมมาทำในร้านอย่างเดียว ตอนนี้เขาอยู่นอกร้าน เขาก็ทำเข้ามาก่อนมาถึงร้านได้ ก็เป็นมุมมองของการเปิดใช้งานง่ายๆ เพราะว่าทุกคนที่มีไลน์เอามือถือรุ่นไหนก็ได้สแกน QR Code ในร้านแบบนี้ก็เปิดใช้งานได้เลยครับ จากที่ผมนั่งศึกษา Cocktail Pro มานะครับ ผมบอกเลยว่ามีจุดเด่น 3 ข้อหลักๆ 1 ก็คือใช้งานง่าย 2 ก็คือเพิ่มยอดขายและ 3 ลดค่าใช้จ่ายได้ ว้าว เดี๋ยวเราเจาะกันทีละจุดเลยครับ เรื่องของการใช้งานที่ง่ายก็ต้องง่ายทั้งเจ้าของร้านแล้วก็กับลูกค้าของเจ้าของร้านด้วย ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็แค่ล็อกอินผ่าน Line Official Account ของร้านเท่านั้นเองครับ แถมหน้าเมนูที่ปรากฏออกมาก็ใช้งานง่ายครับ สามารถจะสร้างกำหนดโปรโมชั่นได้เองแบบละเอียด เช่นกำหนดการใช้งานของโปรโมชั่นในแต่ละวัน กำหนดวันและเวลา และรวมไปถึงการตรวจสอบประวัติการใช้งานของโปรโมชั่น ว่าลูกค้าเขาใช้โปรโมชั่นอะไรไปแล้วบ้าง และสามารถจะตั้งค่าและกำหนดสิทธิ์ให้กับทีมงานได้ถึง 3 ประเภทด้วยกัน ก็คือตั้งแอดมินหลัก ตั้งแอดมินรอง ตั้งบุคลากรดำเนินงานสูงสุด 100 คนด้วยกันเลยครับ อีกทั้งยังมีการแจ้งเตือนการเคลื่อนไหวทั้งหมดผ่าน Line Notify ในแบบ Real Time นะครับ ก็คือทันทีเลย ช่วยให้การตรวจสอบการใช้โปรโมชั่น และการแจกคะแนนทำได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ส่วนเจ้าของกิจการที่ไม่เคยใช้ หรือกลัวว่าลูกน้องจะใช้ไม่เป็นทาง Cocktail Pro มีบริการส่งทีมงานมาสอนให้ปีละ 2 ครั้งเลยครับ รวมถึงยังมีทีม support และทีมพัฒนาซอฟต์แวร์ ที่ติดต่อกันกับเราผ่านทางโซเชียลมีเดียคอยให้บริการในระหว่างเวลาทำการและ Tech Support 24 ชั่วโมงครับ ส่วนที่ 2 คือส่วนของการเพิ่มยอดขายครับ คุณสามารถจะใช้ Cocktail Pro นี้เป็นเครื่องมือกระตุ้นยอดขายให้ดีขึ้นได้ เช่นนะครับ การเปลี่ยนลูกค้าใหม่ให้กลายเป็นลูกค้าขาประจำด้วยการมอบส่วนลดในครั้งแรก และสร้างระบบการรักษาฐานลูกค้าเก่า จากเรื่องของสิทธิพิเศษ เรื่องของการสะสมแต้มเพื่อจะแลกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วนลดที่เป็นเงินสด หรือส่วนลดแบบขั้นบันได ลองดูร้านนี้เอเชียบุฟเฟ่โอ้โหนี่เป็นร้านที่รักษาฐานลูกค้าได้ดีมาก เพราะว่าออกคูปองเยอะมากๆเลยครับ นี่แหละครับ สุดยอดเลยทำได้ด้วย Cocktail Pro นอกจากนี้แล้วยังสามารถจะเพิ่มกระแสเงินสดให้กับร้านได้ด้วยครับ ด้วยการจัดโปรโมชั่นแบบเหมาจ่ายสำหรับลูกค้าได้ซื้อแพ็กเกจมาล่วงหน้า รวมถึงมีระบบเติมเงินเข้ากระเป๋าเพื่อที่จะรับคะแนนพิเศษ ซึ่งทั้งหมดนี้ผู้ประกอบการสามารถจะออกแบบและควบคุม Cocktail Pro ของตัวเองได้ 100% เต็มเลยครับ ตั้งแต่การกำหนดยอดซื้อเพื่อให้คะแนน วันเดือนปีที่หมดอายุโปรโมชั่น การจำกัดจำนวนครั้งของการใช้ทำให้คุณสามารถตรวจเช็คและควบคุมต้นทุนของตัวเองได้เสมอเลย ส่วนตัวลูกค้าเองเขาสามารถจะรับคะแนนได้โดยใช้แค่เบอร์โทรศัพท์มือถือเท่านั้นครับ และการใช้สิทธิ์ทุกครั้งก็ต้องกดรับอยู่ในระบบ ไม่มีการพิมพ์กระดาษหรือคูปองออกมาให้สิ้นเปลือง หรือเสี่ยงต่อการหาย แถมยังช่วยให้ลูกค้าไม่ต้องพกบัตรเยอะๆอีกด้วย หมดปัญหาบัตรล้นกระเป๋าไปเลย และประการที่ 3 ก็คือการลดค่าใช้จ่าย อย่างที่บอกไปแล้วครับ เมื่อคุณควบคุมมันได้อย่าง 100% เต็ม การควบคุมที่ดีก็ก่อเกิดประสิทธิภาพในการบริหารงานการจัดการต่างๆนะครับ รวมไปถึงประหยัดด้วยคุณผู้ชมครับ การจะประหยัดต้นทุนการโฆษณา จากเดิมคุณอาจจะต้องไปพิมพ์โบรชัวร์เยอะๆ พิมพ์คูปองออกมามากมายนะครับ อันนี้เป็นการสิ้นเปลือง ทั้งหมดนี้มันเป็นดิจิตอล เมื่อคุณใส่เข้าไปใน Cocktail Pro แล้ว สิ่งที่คุณทำต่อได้ก็คือการกดแชร์ออกครับ คุณสามารถจะแชร์โปรโมชั่นไปยัง Facebook ไปยัง Line Copy Link ส่งต่อไปยังโซเชียลต่างๆที่ฟรีนะครับ ทำได้ทั้งตัวเราเองที่เป็นเจ้าของร้าน แล้วก็ลูกค้าของเราก็ทำได้ด้วยครับ ส่วนของเจ้าของร้านย้ำนะครับว่าฟังก์ชันนี้เฉพาะเจ้าของร้านนะครับ คุณจะเป็นคนเดียวที่สามารถเข้าถึงไฟล์ที่เป็นการสรุปทุกสิ่งอย่างที่เป็นกิจกรรมภายในร้านของคุณนะครับ นี่กด report นะครับ คุณจะสามารถให้ระบบเนี่ย gen เอา report นี้ส่งไปยังอีเมลของคุณ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ PDF หรือว่าไฟล์ CSV ก็เปิดด้วยโปรแกรม Excel ที่เราคุ้นเคยนี่แหละ เอาเป็นว่าสามารถมาวิเคราะห์นะครับที่จะต่อยอดแผนการทำงานในอนาคตได้เลยนี่ ผมลองกดส่งดูนะครับ มาถึงเร็วทันใจแล้วก็เปิดออกมาเป็นไฟล์ครับ ในนี้จะเขียนไว้หมดเลยนะครับว่าลูกค้าเป็นใครนะครับ ชื่อนามสกุลเพศ อายุนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ รวมถึงกิจกรรมล่าสุดที่เขาทำด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณมีเวลานั่งอ่าน report พวกนี้ คุณจะคิดออกว่าจะออกโปรอะไรเดือนหน้าดีวู้ ทีนี้มาถึงจุดสังเกตกันบ้าง หลังจากที่เราได้ตรวจสอบระบบนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่า Cocktail Pro ถูกสร้างโดยคนไทยแท้ๆเลย จึงมีความเข้าใจ นักพัฒนาพยายามจะทำให้ระบบนี้ง่ายที่สุด ใครๆก็ใช้ได้ แล้วก็เป็นไฮบริดนะครับ ความหมายคือระบบหลังบ้านที่เป็น automatic บวกกับระบบ manual ก็คือเปิดโอกาสให้พนักงานทุกคนเนี่ยสามารถจะกรอกมือได้ ทีนี้พอกรอกมือครับเราก็ขอสังเกตว่าอาจมีกรณีพิมพ์ผิด หรือกรอกคะแนนเข้าไปผิดได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เจ้าของกิจการจะได้รับ Line Notify หรือสิ่งที่เรียกว่าเป็นการแจ้งเตือนในทุกๆ ธุรกรรม เพื่อคุณสามารถจะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่ามีการกรอกอะไรผิดไปหรือไม่ แล้วก็ตามมาแก้ไขภายหลังนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของธีมสีนะครับ แพลตฟอร์มตัวนี้ใช้ธีมสีหลักเป็นสีส้ม สีของ Cocktail Pro เอง แต่มันอาจจะไม่ถูกใจร้านบางร้านแบรนด์บางแบรนด์ที่ไม่ได้อยู่ในสีนี้ก็ได้นะครับ ทั้งนี้ต้องบอกว่ากราฟิกที่คุณจะใส่ มันแล้วแต่คุณที่คุณจะสามารถดีไซน์สีไหนก็ได้ใส่ลงไป แต่การกำกับบนเมนูบนการเห็นแพลตฟอร์มนี้จะเป็นสีส้ม ทั้งนี้ผมได้ไปคุยกับนักพัฒนา เขาตอบเลยว่าอีกไม่นานเกินรอ เขาจะออกแบบระบบให้สามารถ custom ธีมสีได้เผื่อร้านไหนเป็นสีน้ำเงิน ร้านไหนเป็นสีแดง เห็นแล้วจะได้สบายใจว่าอ้อนี่สีของฉัน อดใจรอหน่อยนะครับ รีวิวที่ดีต้องมี ราคาที่ Optimo ผู้พัฒนาระบบ Cocktail Pro นี้เขาตั้งไว้ให้ผู้ประกอบการทั่วไทยเข้ามาใช้ระบบเขาได้นะครับ ในราคาปีละ 25,976 บาทแต่โอ้โห ราคานี้รวม VAT แล้วด้วยนะครับ เฉลี่ยก็ประมาณเดือนละ 2,165 บาทเท่านั้นเอง หรือวันละไม่ถึง 72 บาทนะครับ ก็เหมือนเจ้าของกิจการซื้อกาแฟเลี้ยงผู้พัฒนาระบบเขาละครับ วันละแก้วอะไรประมาณนี้ทั้งหมดนี้นะครับ สนใจผมมั่นใจว่าจะช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ได้มาก ติดต่อเขาโดยตรงเลย ผมจะมี QR code ขึ้นให้ณหน้าจอนี้ ตรึงอยู่ให้คุณสแกนเสร็จสักระยะแคปจอไปด้วย และรวมไปถึงลิงก์บนคลิปนี้นะครับ เว็บไซต์อยู่ที่ cocktailpro.co ส่วน Facebook คือ Cocktail Pro Platform และ Line Official Account ก็อยู่ที่ Digital Trend Digital มี S ด้วยนะครับ เพราะเราเป็นสื่อเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจอุ้ยแล้วก็กระตุ้นกระเพาะอาหารด้วยโอ้พี่กุยครับ
ครับผม
ทั้งหมดนี้คือ 499เหรอครับ
ใช่ครับแต่สามารถสั่งได้อีกนะครับเพราะเป็นบุฟเฟ่ต์มีทั้ง 100กว่าเมนู
โอ้โห เอเชียบุฟเฟ่สุดยอดจริงๆ พรีเมียม ใช้ Cocktail Pro